อันนี้เพิ่งเปิดได้ป่ะพี่กี่ปีละ
เปิดเดือนกว่าๆจ้ะ
เดือนกว่า ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนายปอน
จ้ะ
ขายดีไหมพี่เปิดกี่โมง
ตั้งแต่10 โมง
จนถึง
ถึงทุ่ม
ทุ่มหนึ่งเนาะ ใส่กระเทียมบอ ใส่กระเทียมไหม ไม่ใส่ ไม่ใส่กระเทียมสองเลยนะ
จ้ะ
นี่ครับเราอยู่ที่อำเภอ Bang saphan ครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดนายปอนโอ้ยฝนตกครับ ฝนตกนะอู้รถไข่เนี่ยสวยมากเลยครับ We are at Bang saphan district and this is our lunch, late lunch, duck noodle. อันนี้คืออะไรพี่เป็ดตุ๋นเนาะ
เป็ดพะโล้จ้ะ
เป็ดพะโล้ ขายดีโบช่วงนี้
ลูกค้าก็เรื่อยๆมีตลอดทั้งวัน
ไม่ใส่กระเทียมนะครับไม่ใส่ครับ
อย่าลืม อ้าว
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมเสิร์ฟเอง พี่ที่ Bang saphan นี่เขาพูดใต้ยังเริ่มพูดใต้ยัง
เนี่ยค่ะภาษา Bang saphan ที่มีหูอยู่เนี่ย
เหรอ
จ้ะ
มันเหมือนภาษาแถวชุมพรป่ะ
พี่อยู่ชุมพร10 กว่าปี
โอ้ยคนชุมพร
พี่ก็เลยเดิมพี่เป็นคนบางพานค่ะ
อ๋อเป็นคนบางพาน
จ้ะแต่อยู่ชุมพร10 กว่าปี
แต่ชุมพรเขาจะพูดเหมือนหนักลงใต้หนักกว่านะหนักกว่าที่บางพานนะ
ก็ประมาณเนี้ยประมาณนี้แหละประมาณ
อ๋อคนบางพานนะ
แต่มันก็มีสำเนียง Bang saphan ติดติดมั่ง
ใช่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  เออภาษาเขาน่ารักดี ไปทำอะไรชุมพรเลยพี่อยู่แถวไหนหลังสวนเหรอ
ค้าผลิตไหมคะ
อ๋อ
ไกลๆมีสมิวเนี่ย
ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นู่นเหรอพี่ขายก๋วยเตี๋ยวที่ชุมพรเหรอ สวนยางเนาะ ใครทำป้ายพี่สวยมากเลย เห็นชัดมากเลยครับ
ใครทำป้ายใครทำป้ายให้
ป้ายสวยมากเลยพี่
สีแรกเลย
ระดับโปรแน่ทำขนาดนี้
เขาบอกว่าตัวเองมันเป็นพืชเลยมันเลยไม่กล้าชี้
บางพัน
เอาวีได้ปะ วีได้ปะ
อร่อยไหมอ้วน
ยังไม่ได้กิน
นี่ เอาลองนั่งลอง
ทำอะไรที่จะเห็นหน้าเธอ
ลองยัง
ถ่ายเธอถ่ายเธอ
โอเค
ชิมหน่อย ปรุงหน่อย
แล้วแต่เอา
Sự chú ấy là nó thiếu thiếu đỡ
เชื่อเลย ปอแตงอ่ะ ปอแตง
งงไปเลย
นี่ครับ duck noodle อันนี้อะไรวะ ตับ duck liver This is duck meat พี่ขอน้ำเพิ่มหน่อยนึง
ขอน้ำ
ครับผม
ผม
นี่มาจากไหนครับเนี่ย
ผมเหรอผมมาจากขอนแก่น วันนี้มาหาเพื่อนอยู่บางเบิด
โอ้
เดี๋ยววิ่งนี่เนาะแล้วก็ขวาไป
ไปมายังคะ
มาบ่อยแล้ว มาเยี่ยมแกเรื่อยๆครับแกเปิดรีสอร์ทอยู่นี่ ว่างๆพี่ทำป้ายแบบนี้ให้ผมบ้างดิสวยดี
เอาไปเปิดร้านอะไรอะ
เหรอ ทำป้ายเป็นรูปหน้าผมได้ปะได้นะ
ได้ครับ
<laughs>
เราต้องไปเห็นป้ายเดี๋ยวก็หาว่าหาเสียงอยู่
เหรอ <laughs> ไม่ได้ไปหาเสียงที่ไหนหรอก
อ้าวร้าน โอ้
เอาเบียร์มาบ้านเนี่ย
มัน
2-3 พันได้แล้วเนี่ย
มันสี่เท่าแล้ว
อร่อยอร่อย สุดยอดครับ very good duck noodle
เนี่ยที่จับแมลงวันมันจะเป็นแท่งๆเลยเนี่ย
อ๋องั้นมาให้ดูนี่ มีขายสำเร็จเหรอ
มีจ้ะ
แพงไหมอ่ะ
แพ็คนึง35 บาท
แล้วก็แกะเราแกะมาอย่างนี้เนาะ
จ้า
แล้วเขาก็จะมาเกาะ
เขาก็จะบินมา
อ่ะเข้าไปอยู่ในนี้เร็ว อ่ะพี่ จะวางได้เลยใช่ไหม
นะ
เอาลองวางตรงนี้ดูได้ไหมมันจะมาเกาะไหม วางตรงนี้
ถ้ามันมีแมลงวันแล้วมันบินต่ำมันก็จะเกาะ
มา เร็ว
มาได้ไงอ้วนเอ้ยไม่มา
เกาะเร็ว อร่อยจริง
ไป
So good ครับ very good duck noodle พริกที่นี่เผ็ด พริกเผ็ดดีครับ
ไม่
Tasty.
ลองพูดดิ
เฮ้ยก่อนแล้วโอ้ยัง พี่นี่สูตรมาจากไหนเนี่ย
ซื้อมาจากนนทบุรี
โอ้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนนท์มันดังมากเลย
มันเป็นสูตรเยาวราชนะ
อืม
เป็น
โอ้
ได้อะไรดีคะ มีเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นบะหมี่เส้น มีขาว
เส้นอะไรเส้นอะไร เอาบะหมี่ชื่อว่าอะไร บะหมี่
บะหมี่นี้พิเศษค่ะ แล้วก็มีขาวนะคะที่มีขาว มีขาวพิเศษบะหมี่พิเศษ
อืม ยอดครับอร่อย นี่เป็นที่ดักแมงวันนะ Fly trap to catch the fly really sticky พี่ถามได้ไหมว่าสูตรนี่เขาขายแพงปะ
ก็ ตังค์
หลายตังค์อยู่ใช่ไหม แต่ก็ได้เรื่องอยู่ก็ขายดีอย่างไรก็ขายดีเนาะ คุ้มอยู่
ก็ ยังไม่เท่าไหร่เพิ่งเปิด คนยังรู้ไม่ค่อยเยอะ ก็มีหน้าใหม่ๆเข้ามา
ครับผม
ต้องสักระยะสัก 3-4 เดือนถึงจะ
ครับ อืม ขอบคุณครับที่ติดตามครับอร่อยมากครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนายปอนเลย เลี้ยวเข้ามาอำเภอ Bang saphan อยู่ขวามือครับเข้ามาประมาณแบบ5 โล
ใช่ไหม
โอ้โหกินหมดเลย
เอาเส้นอะไรดีคะ
เขามีว่า
บะหมี่ธรรมดาพิเศษ
เซ็ต
บะหมี่พิเศษ เส้นหมี่
ทำไมมันไม่มาเกาะของเราเลยวะ
งง
มันรู้เปล่าวะ
ให้มันได้กินอาหารมันไม่เห็นกิน
เออ เนี่ยมันต้องมีวิธีจับเงี้ยไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนร้านนั้นอะแม่งเต็มเลย
เผ็ด
เผ็ดพริกเผ็ดมาก
แล้ว
ไม่มีแมงวันสักตัว
ลอง
สิ่งเลย
อืม
ติดกัน
มาเร็วมาเกาะเร็ว ไม่รู้ เก็บเงินเลยครับ
ขออยู่นี่
มีน้ำไหมคะ
น้ำขวดหนึ่งค่ะ
90 บาท
อ่ะกินเลยอ้วน
ไหนลองดูไหนช่วยด้วย มาจากยาง พาราปะ
ขอบคุณครับ
ไปมาหน้า
เอา น้องไว้น้องไว้แล้ว ให้น้องน้องไว้
ไปท้อง แยกท้อง
ไป ขอบคุณนะครับพี่
เอาแยะมาใส่ลงไปในถ้วยเลย
เยอะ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 
เย่
ไปมา
ขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
อร่อยมากครับ แซบไลแซบไลครับ So far so good, very good duck noodle in Bang saphan district. Thanks for watching and please subscribe for more video. Bye bye. เฮ้ย ไร มาขึ้นทางนี้ทำไมขับเหรอ
ขึ้นไม่ได้
ไร อะไร
ก็ไงลูก ไป เข้าไม่ได้ปิดกล้อง
อะไร
ปิดกล้องไม่
มันปิด
ปิดเดี๋ยวนี้
เร็วๆ
เข้าไม่ได้อ่ะเข้าได้ไง
เอารองเท้าไว้นี่ทำไมเนี่ย อ่ะบ๊ายบายหน่อย โชว์นมด้วยโชว์นม โอ้ย
พูดน่าเกลียดมากเลย